มาแล้วความน่ารักของสองแสบทุกคน เขามาด้วยฮักพาจ้า คือแบบน่ารักมาก ดูการแต่งตัวก่อน ท่านประหลัด <laughs> ดูการแต่งตัวก่อน น่ารัก ชุดเขาใครจะบอกว่าเดี๋ยวบอกว่าเขาเอ่อเตรียมกันหรือแบบนัดกันอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะทุกคน ชุดน้องๆอ่ะ คือพี่ผู้จัดเขาเป็นคนเตรียมให้ อืม ปายหน้าขาวมาก ทุกคนว่าไหม หน้าขาวมากอะ ขาวโบ๊ะอะ คือแบบขาวจริงๆอะ ตัวจริงน้องก็ขาวนะ แต่แบบนางสวยจ้า ทำผมอย่างนี้ยิ่งสวย แล้ว <laughs> โดนขังแน่ โดนขังแน่เรา คือสวยอะ ดูสิ ดูนางดิทุกคน คนโก้ไม่ต้องพูดถึงเขา เขาเป็นคนดูดีอยู่แล้ว คนโก้ เขาหน้าคมเนาะ ปากนิดปลายนะ อันนี้ปากนิดจมูกหน่อย เขาน่ารักอะ โคตรน่ารักเลยอะทุกคน
ปายชิลแลกไนท์นะฮะ
ยี่สิบนะคะพี่ยอด
คอนเสิร์ตวันนี้เราเจอกันวันที่
ยี่สิบรับด้าน ข้างเวทีได้เลยนะคะ
เก้านะครับธันวาคมครับที่ร้าน Hello Rabbit พิษณุโลกนะครับโอ้โห
แล้วก็ โต๊ะเบอร์สิบเก้าค่ะ คุณเมย์ค่ะ คุณเมย์หมายเลขสิบเก้า
วันนี้มาในชุดใหม่ฮะขาว
แล้วก็โต๊ะเบอร์สามสิบนะคะ
two-tone กับดำฮะ
คุณติ๊กค่ะ คุณติ๊กเบอร์สามสิบรับด้านรับรับของด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ แล้วก็
ลูกนี้ดูเอาเองแล้วกันนะฮะ
พี่เบียบค่ะโต๊ะเบอร์สิบห้า
เดี๋ยวเราบรรยายเกินก็
พี่เบียบนะเบอร์สิบห้า
โดน cover ย้อนหลังอีกนะครับเสียงกล้องมากค่ะแอด
อันนี้ห้าใบสุดท้ายนะคะห้าใบสุดท้าย
เสียงผมกล้อง หรือว่าเสียงที่
อ่าพี่อ้อยค่ะโต๊ะเบอร์ยี่สิบเอ็ดค่ะเข้าเวทีได้เลยค่ะอ่าโต๊ะเบอร์ยี่สิบสองค่ะ
น้องกล้อง
คุณเจค่ะ คุณเจเบอร์ยี่สิบสองโอเค แล้วก็สิบสี่ค่ะ พี่นิดค่ะอุ้ยได้แล้ว ได้แล้วดีใจด้วยโต๊ะเบอร์สองค่ะ พี่นิวค่ะ พี่นิวเบอร์สองสิบสี่สิบสี่
เอ๊ะเธอทำอะไรมานะทำไมหน้าตาดูมองเอ๊ะเธอทำอะไรมานะเอ๊ะเธอทำอะไรมานะหน้าตายังกับต้องกองเอ๊ะเธอทำอะไรมานะ
ทำอะไรมานะ
ทำอะไรไม่ดีกับใครเอาไว้จะไม่ดีกว่าช่วงนี้รักต้องเปลี่ยนไปจะระวังช่วงนี้ระวังหน่อยช่วงวัดทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยระวัง ช่วงนี้ระวังหน่อยยังทำร้ายใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยของเธอที่มีใครหมดแล้ว สวัสดีพิษโลกเอ๋ย เป็นเกียรติสักหนึ่งผลงานเพลงลุกขึ้นมาช่วยกันได้หรือเปล่าลุกขึ้นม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 า
ลุกขึ้นมาแล้วเราต้องทำเราต้องทำให้เขาเห็น
ซ้ายมือขวามือ เต้นช่วยกันโอเคไหม
มา
จับมือกับเพื่อนข้างๆจับไม่ได้เดี๋ยวยกเอวพร้อมๆกันโอเคป่ะ
หนึ่งสองสามเอ้ย
ป่ะ เธอมันทำให้ใจฉันสั่น
เต้นไปอย่าหยุดนะ
เธอมันทำให้ใจฉันคิดไปไกล
แล้วคุณจะบอกพวกพี่เขาว่ายังไงไปไป
อยากจะบอกให้เธอลดหน่อยลดได้ไหม
รถขนาดไหน
ลดมันความน่ารักลงมานิดหนึ่งสวยงาม เธอรู้ไหมว่าใจฉันมันเสียใจ ฉันเธอนั้นส่งยิ้มมาจากบ้าตายสองมือ โอ้โอ้โอ้ อย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจนตาเธอที่รักแต่ฉันก็วนไปที่เธอที่อยากจะบอกว่ารักเธอแล้วแต่หมดแล้วตรงนี้ฉันต้องทำไงดี มันเสียกันทุกทีที่ฉันได้บอกกับเธอ ข้างหลังข้างหลังยังไหว